พลิกบทพิธีกรสาวรุ่นใหญ่หนูแหม่มสุริวิภาจนกลายเป็น Mommy เต็มตัวเชื่อว่าหลายๆคนไม่มีใครไม่รู้จักกับพิธีกรสาวรุ่นใหญ่อย่างหนูแหม่มสุริวิภาควงคู่กับสามีสุดที่รักบ๊อบบี้โรเบิร์ตพูนพิพัฒน์ค่ะซึ่งเป็นคู่รักที่ครองรักกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วจนวันนี้ก็มีลูกน้อยที่น่ารักอย่างน้องแอลลี่ลูกบุญธรรมที่ทั้งคู่นั้นก็ได้รับมาดูแลอย่างอบอุ่นพร้อมโพสต์ความน่ารักของครอบครัวให้แฟนๆได้ชมกันด้วยละค่ะ ล่าสุดหนูแหม่มก็ได้โพสต์คลิปผ่านไอจียอมรับว่าก่อนหน้าที่จะมีน้องแอลลี่หนูแหม่มใช้ร่างกายหนักปล่อยตัวเองไม่ค่อยดูแลตัวเองเหมือนเมื่อก่อนเพราะคิดว่าร่างกายดีอยู่แล้วแต่สุดท้ายตัวเองก็เริ่มกลับมามีปัญหาเรื่องสุขภาพอีกครั้งทั้งปวดตามข้อตามเข่าแต่พอมีน้องแอลลี่ก็รู้สึกได้ว่าต้องกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมทั้งเรื่องการออกกำลังกายอาหารการกินที่ดีต่อสุขภาพที่สำคัญหนูแหม่มมีตัวช่วยอย่างคอลลาเคนโกะเพื่อสุขภาพข้อเข่ากระดูกตามร่างกายให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะทำงานหนักขึ้นการเสริมตัวช่วยจำเป็นกับตัวเรามากสิ่งสำคัญที่สุดยังอยากเป็นคุณแม่ที่อยู่ดูแลลูกน้อยไปอีกนานๆอยากแนะนำให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพตัวเองอย่างหนูแหม่มนะคะ